มาเด้อเติร์ดมาเด้อเติร์ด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 
อย่าเอิ้นแม่ใหญ่ว่าจังได ฮะ เอิ้นแม่ใหญ่ว่าจังได มาถ่ายคลิป
อ่อนดังๆสิ
เว้าดังๆเบิ่ง
ไป
มามาเว้าดีๆมาเว้าดีๆลูกมาเว้าดีๆ
มาเด้อมาเด้อมาเปิดคลิปน้ำบ่าวเด้อ
เอาเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
เอาเตรียม
เตรียมสบายดี
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อ
เอาว่าเสียงดังมั้ย
เฮ็ดดีๆติโด
สบายดีพี่น้องว่าเบิ่ง
เฮ้ย เอาหน้าหักเด้อบ่าวจังสิบ่หายเด้อเสนาเด้อ
โนบงามๆเบิ่งโนบเฮ็ดคือแม่นี่สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
บ่ได้ไปไสพี่น้องฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ มื้อนี้เลยว่าสิมาเปิดของฝากจากพี่ภพเนาะพี่น้องเพิ่นฝากมาตั้งแต่กรุงเทพพู้นเนาะ
อื
อ่าเพิ่นฝากมาอีกแล้วพี่น้อง
ม
อันนั้นเพิ่นฝากมาตั้งแต่โดนฮอดแต่โดนน่ะเนาะเฮา บ่ทันได้เอามาหั้นนะเฮาคาเวียกไปอันนั้นพู้นแหละตอนไปหั้นแหละเนาะ
โอ้
มาฮอดตอนนั้นก็
อีหยังอีกเด้
อีหยังอีกเด้บ่นางบ่นะ
เลยบ่ได้ แล้วฝากของมาแต่ละเทื่อหลายหลาย
เราฝากมีแต่ของใส่
เออ
หาพี่น้องมาเปิด
ตาม
จังว่าสิหาน่ะปะฝากส่งคืนเรา
ตามเราแน่เนาะ
ปลารด <laughs> เก็บเดี๋ยวสิหาปลารดไว้สิฝากไปให้เราบัดนะบัดเดี๋ยวไปซ่องเมฆเนาะ
อืม
อืม
ได้ฝากไปให้เรา
ปลาโรสแต่ก็ฝากให้
หูหูบอนผากกันเนาะ
ปลาต้อยนำแน่
เออ
ฝากหอยฝากหยังเนาะ
ต้อยเสร็จ อืม
ปะตอย
แล้วก็ หอยน่ะเวลาเอาไปกินน่ะลวกก่อนเดี๋ยวจังมาผัดก็ได้มันก็แซ่บคือกันบ่จำเป็นต้องเฮ็ดต้มก็ได้
เนาะ
เฮ็ดแบบผัดเผ็ดผัดกะเพราค่ะ
อืม ผัดเผ็ด
พยานแต่เพื่อมันสิฮ้อนมันสิตายก่อนหอยเนาะมันสิบ่แซ่บ
มันก็ได้เบิด
มัน
บ่ตาย
มันง่ายบางมันหอด
ของเรา มันหอดไว้มือเดียว
หอดใบ
นั่นบ่
ของตัวเขาฝากว่านี้เขาหอดได้
ฮอดละ
หอด หอดจะบ้านนี้อันนั้นตอนเสาร์โอ้โหมาเส้นตอนเสาร์
นั่นบ่
อืม
ป๊าดอะไรนี่อะไรนี่
มือเดียว
อิหยังนี่อิหยังนี่สายป่าน
ขนม
มีตัวนี้มีนะพี่น้องอ่าแล้วฝากมีมาให้
ขนม โอ้
เอ้าให้สายป่านเบิดนี่ซะ
ย
โอ
สายป่านนำไปลวกเด้อ
้
เอ
ไอ้แล้วฝากจะมีมา
อ
อื
อีก
ม
นี่พี่น้องมาเบิ่งกล่องอิหยังอันนี้
แล้ว
นี่นะ
มีดมาจาก
โอ้
ปลา
<laughs> หมอ
หม้อกระทะ กระทะอันย่างหมูกระทะหั่นนะพี่น้อง
บ่
ป้าสองอันผู้ใดนี่
เออ
มันมาเอาอันน่ะบ่ ป้า
ใส่จังได
ใส่แนว
สองอันเลยทุกคนเลย หน้าเตากว้าง สามสิบหกเซนติเมตร โอ้สามสี่อย่างแม่นเนาะบัดนี้
เบิ่งหันมาไข่เบิ่ง
ไข่เบิ่งก่อน
ใส่แต่ผ้าอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเราสิไข่ให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง สายป่านบ่สนน้ำหยังเพิ่นได้มีเนาะ ไข่เบิ่งหั่นแหม
สำบายเด้อ
โอ้โอ้ โอ้
เฮ็ดจั่งใด
โอ้ อ่ะมันบ่มีอันนี้บ่หรือว่าเรามันสิบ่โอ้เด้ขาตั้งมัน เด้
อืม
มันเป็นขาตั้งแบบอันนั้นหั้นนะพี่น้องปิ้งย่างเนาะ
โอ้นี่เด้
สายมันบ่ตัวนี้
สายมัน
โอ้
เออค่ะได้เนาะ
เด้มันตั้งประมาณนี้ มันตั้งประมาณนี้เนาะพี่น้องทางลุ่มมันสิมีขาตั้งอยู่นี่
แบบเดียวกันแต่บัดนี้เนาะ
เอออันเดียวกัน ลองเบิ่งเด้อบัดนั้นเด้อแต่ว่าข้อยว่ามันคือสิร้อนเนาะแถวนี้เนาะร้อนเบิดเด้อเนาะ เราสิซูนบ่ได้เด้อเนาะ
อ่านี่ก็เป็นเหล็ก ก็เฮาก็หามาห้อง
เพราะว่ามันเป็นเหล็กเบิด
หาแนวห้อง
เอาไว้ขึ้น เอาไว้ขึ้นเอาไว้ขึ้น
ค่ะเนาะ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งอย่างเด้อ
เก็บสายป่าน เนี่ยมื้อแลงก็ลองย่างเบิ่ง ย่างกุ้งหั่นแม่เออเนาะกุ้งมาย่าง เออข้อยสิลองเอากุ้งมาย่างก่อนมื้อแลง อ่ะ เอาไว้เอาไว้ อันนี้อิหยังอันนี้ ผักกาดดองปรุงรสสูตรซอสกิมโอ้ กิมจิ พี่น้อง กิมจิเคยกินบ่แม่ ข้อยเคยกินอยู่
แซ่บบ่
อันนี้ก็กิมจิเนาะลองเอาไปซิมันกินกินแบบ บ่รู้ว่าเขากินกับหยังก็กินซื่อๆแหละมันก็แบบผักกาดดองหั้นนะแม่
อืม
โอ้ผักกาดดองอะมันยาก
กิมจิหั้นเด้ เคยกินบ่อยู่ในบุฟเฟต์หมูกระทะเนาะเขาสิเอามักให้กิน กิมจิ
บ่
อาหารเกาหลี
ไก่จะได้อีหยัง
จะได้อีหยัง
โอ้ อันนี้ก็มาม่าคือเก่าเนาะพี่น้อง
ให้พ่อใหญ่นี่ติ จะได้อีหยัง
พอกินแน่
ให้พ่อใหญ่นั่นติ
เอออีหลานหักพ่อใหญ่นะนี่
เอามาม่า
อ่ามีแต่มาม่า
มีแต่มา
อันนี้ก็มาม่าปลาตัวนี้มีแต่ขนม
เลย ขนมตัวนี้
ตัวนี้ก็มาม่าคือกันเด้อพี่น้องเอา เอาให้ของเอื้อยเบิดนี่ซะเอาเอื้อยเอาเบิดโลด ปลาพี่น้องเลยสิเงี่ยงให้พี่น้องเบิ่งว่าฮะ อันมีแต่ขนมเนาะ ขนมมันน่ะนะ ขนมที่ข่อยมักหั้นเด้อนี่ ວ້າ ສ່ຳຊິກິນ
แจกนักเรียนคนละอันละอัน
มานะแจกบักซุกนี่นะ <laughs> แจกให้นักเรียน นี่พี่น้อง
พี่ขนมตัวข่อยมาก
นี่ไปใช่มา
ใช่
นี่ตัวนี้
พี่แม่มักตัวนั้นบ่
เป็นของเจ้าเบิด
เป็นของเจ้าเบิด
มันหอม
สายป่านเสียตัวได้สายป่าน บ่
หอมอยู่เหรอ
ขนมหยังโอ้ขนมบักทุเรียน
อยากหอมอยากหอม
บ้าพี่น้อง สุดนี้อ้ายเพิ่นฝากมีแต่ขนมมาให้เนาะ อันนี้เป็นกิมจิคือกันเนาะพี่น้อง กินให้มันเบิดเด้อกิมจินี่
นี่ขนมตัวนี้แซ่บที่สุด
เบิดสิเปิดให้แม่ลองซิมเบิ่งเนาะพี่น้องกิมจิ เปิดเลยซะอันหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นกิมจิสำเร็จรูป
แซ่บบ่ลูกถึงบ่พอ
ได้แม่จะซิมบ่
เป็นขนมช็อกโกแลต
จะกินมาได้ใช่ปาน ผักกาดดองขนาดมันจะเป็นแบบ อาหารเกาหลีที่เขากินกัน
หอยหันบ่มาก
ใช่ไหม
มันกินมาได้ลูก
กินบ่ได้มันดองลูก
มันเผ็ด
กินมาได้จะกินขนมมันนะ ว้าพี่น้องขนมบักหลายๆมาเนาะ ย่างอยู่ได้นี่ ปลา มามาเห็นก็ลายเป็นลายเนาะพี่น้องซ้ำสิกินเลยกินเบิดเดือนยังบ่เบิด เพราะว่า มีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าหกแพ็คเนาะพี่น้อง ขนมยังใช่ไหม
เป็นไงก็แซ่บ
อืมได้
อันนี้กับขนมคือกันเนาะพี่น้อง
เอานมหมักน้ำเป็นเนาะ
ขนมช็อกโกแลต
อร่อยใช่ปะ
อันนี้ก็ขนมช็อกโกแลตเนาะพี่น้อง
ใช่
นี่
เรื่องของมัน
เอาเอาให้สายป่านเอาเบิดซะ ตัวนั้นขนมบักถั่วดินที่แม่มักบ่แม่
อืมมันหาอยากกินสดสด
อันนี้ก็ขนมคือกันเนาะพี่น้องบาฟเฟิลบาฟเฟิลคริส ตัวนี้เอาไว้กิน เรียกขนมมันนี่แม่
เป็นของมาก
ขนม บักนัดแม่นบ่กวนบักนัด
อืมตัวนี้ก็แซ่บ
กวนบักนัดเออ อันนี้เป็นขนมข้าวข้าวเกรียบเนาะ จะมากว่าแม่ตัวแบบนี้
เออแนวนี้สิแซ่บได้ค่ะแนวนี้ก็สิแซ่บ
เดี๋ยวตัวอีแม่เรามักเนาะพี่น้องตัวนี้
เบิ่งสิลองชิมดู
แซ่บไปดิผักกาด
แซ่บใบกินกับอิหยังเนาะ
กินซื่อๆนี่แหละ
เออกินซื่อๆมันสิแบบกินกับหมูกระทะ
กินกับข้าว
กินกับย่างหมูกระทะนะแซ่บมันสิเข้ากัน ตอนเฮาย่างนะเข้ากันโลด
อืมแซ่บเนาะ
อยากจะซื้อได้ลายถึง
เฮามีซี้นหมูอยู่บ่เอามาลองอันนี้ฮะกระทะใหม่ครับ
ซื้อได้ลาย
นี่เขาบ่หลาย
ซี้น
มาแม่สิกิน
ซี้นหมูกับกุ้งที่ซื้อมาตอนนั้น
เออ
อันนี้ก็มีแต่ขนมเนาะพี่น้อง
กินบ่พอ
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปกินอยู่ห้องเรา
จะอยากบ่ลูกโอ้
แซ่บแห้งเลย
มึงสีดองกิน
แซ่บผักกาดดอง
แซ่บ
กินกับหมูกระทะอันแฮ่งแซ่บ
อืม
บ่บ่มักรสนี่
อีแม่อีแม่ว่าบ่มักอีแม่ว่าบ่มักผักกาดดองเนาะ
แซ่บเป็นแบบ
มันเป็นน้ำไข่ฮะแต่ว่าเป็น
บ่กินก็เอามาให้ข้อยเด้อ
อันนี้กินแบบนี้เขาบ่มักเด้อรสนี้เด้อ แต่สิแซ่บอยู่
สายป่านมักบ่
เป็นคือไข่เอ้ยเออเออกินลูกกิน
ได้พี่น้องของก็
นี่บักซุกสิมัก
มักหลายๆมันเนาะ
ก็มึงเอาบ่
ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ภพหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้เนาะ
บ่มีคือหลายๆเด้อ
ฝากมาให้เรื่อยๆเฮายังบ่ทันได้ฝากอิหยังไปให้ซ้ำเนาะ
ขอบคุณหลายๆ เออแม่น
บ่
นับแต่ว่าของใช้
บ่เคยฝากอิหยังไปให้เลาจักเทื่อ
ท่านได้ไปฝากอิหยังไปให้
ต่อไปนี้หาของฝากไปให้อ้ายแล้วแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสิฝากปลารสเนาะ กับหอยเนาะ
ปลารส นะฮ้อยแล้วก็เนาะเดี๋ยวหน่อไม้ไผ่บ้านเฮาหั่นอยู่ไทยมันบ่มีหน่อไม้
หน่อ
หน่อไม้
บ้านเฮา
ไม้ไผ่
อิหยัง
หน่อไม้เฮากินซุมื้อเนี่ย
หน่อไม้ ที่เฮาเฮ็ด
โอ้มันสิฝากไปได้บ่ ฝากได้เนาะ
ดองหั้นแหละก็ได้
ฝากได้ดอง
ย้านแต่มันบูด
บ่บูด
ไปให้ต้มกินซื่อๆต้มกินกับป่นกับแจ่วเนาะ เฮาเฮ็ดดองแบบว่าบ่ให้มันถึงนะแล้วก็ฝากไปโลด
อืม เอาไปแล้วก็กินโลด
เออไปแล้วกินโลดค่ะมันสิแซ่บ
อิหยังอินดี้ อินดี้อยากแล้วหั้นเนาะ
เดี๋ยวข้อยสิเตรียมไปหาหน่อไม้
คุณขอบใจหลายๆเด้อ
คุณ
ขอบคุณ
ก็ขอให้
พี่หลายๆเด้
หลายๆเด้อ
อยู่ดี
อที่
ของฝาก
มีแรง
ฮักแพง
บักหลายๆมัน
มีความสุขความเจริญ
หาก็ได้มาแกะพี่น้องเอ้ย
ฝากมาให้ซุเทื่อ
เด้อจะเด้อเออ
ทุกอย่างของใช้
เดี๋ยวสิฝากไปให้เพิ่น
โลด
ให้เรา
เพิ่นใช้นำบัดนี้
ครบเบิดทุกอย่าง
ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ปลารสหั้นแหละหา
สิหาปลารส ปลารสสิเดี๋ยวสิเอาไว้อันนั้น
ปลาแห้ง
แช่แข็งไว้นำเอาไว้ให้พ่อก้อยนำเพราะว่าเลาสิ
เออ อืม
เลาสิมาดินลาววัฒนะพอได้เอาไว้ให้เลากิน
อืม
ประมาณเดือนสิบสิบสองพู้นล่ะ
บ่ อืม
เอาเขาเอามากินดีกว่า เออ
ไปเก็บของฝากไว้บัดนี้สายป่าน
แซ่บแห้งอันนี้ใหม่
เก็บไว้กิน เอาไว้กินกับอันน่ะมันมีหลายอยู่ เอาไว้กินกับ หมูกระทะ เดี๋ยวเขาเอาไว้ให้กินกับหยังมันจั่งสิแซ่บ
งานกินเบิด <laughs> บ่เบิดซ้ำเจ้าป่าแซ่บบ่ลูกบ่ แซ่บบ่อย่าขายตัวใหม่เด้อลูกเด้อจะอิ่มแล้วก็ได้ เอาตัวใดพอ
กิมจิ
เออลองหมอหมูกระทะแม่นะ
มะนาวเด้อ
เลยเลาะ
แก้เบิ่งมาแล้วบ่
แกะแล้ว
แกแบบนี้
เป็นจะได
เป็นตาสำบายเป็นตางามนั่นแหละ
ลองย่างเบิ่ง
ช่วงที่สะดวก
โอ้มันมีซ้ายมันอยู่บ่แหละ
มี
นี่
เอ้
จานมันก็อยู่ไหน
ย
ช่วงที่หันนอกมึง
เดี๋ยว มึงลองเอามึงเอาขามันตั้งดิมันมีขาตั้งอยู่ดุม
เออเด้
ให้มันหอน เออ เออ
เออเด้
แล้วก็ย่างบัดนี้
อืมคือมามา
เออ
เอาไว้เอาไว้
เป็นตาสบายเนาะ
เออเอาไว้โอ้โหคอยในอยติเฮ้ย
อ้าโห
มันสิแตกมีสิแตก เอออีหลาดีใจบ่
จะดีใจขอบคุณในติลูกมาขอบคุณในติมาขอบคุณลุงในติลูก
อีอีหลาขอบคุณนะบ่ อีหลาขอบคุณ
ขอบคุณลุงพบแม่ลูก
ขอบคุณไว้ขอบคุณไว้
ขอบคุณลูกแม่ มาแม่
ดื้อได้
แม่บ่หักเด้อ
บาตีนะฮะ
บ่หักเด้อละเบาสีตีสิบ่ให้เจ้ากินนะเอายืนดีๆ
เออ
อ่ะยืนยืนยืน
เอาขอบคุณเออคนเก่ง
ขอบคุณจ้าบ่เบิ่ง
ขอบคุณ เบาดังๆ
อ่ะดีๆเอาดีๆบ่าวสิหายนะ
เออลองเอากุ้งเข้ามากินเบิ่งเนาะ
เออบ่าวหายได้นี่อ่ะขอบคุณจ้าบ่เบิ่ง
ขอบคุณจ้าเอาเอา
สายป่านขี้ดื้อเด้อพี่น้อง
เออ
ไว้บัดนี้เศร้าหักสายป่านเด้อ
ดื้อเลยเด้อเดี๋ยวนี้หาสายป่านนะบอกบ่ฟัง
อ่ะเจ้าหักแบบนี้
เออ
ความแล้วก็บ่ย้านไผ
เดี๋ยวหลัง หลังกล่องสิตีเด้อ หลังกล่องจึงตีเนาะ ปิดกล่องแล้วว่าสิตีแล้วฮะอ่ะมามามาขอบคุณมา
อ่ะไปไปขอบคุณนะว่าสิ
อย่าเลยแม่
เอ้าลองบ่เฮ็ดบ่
แล้วพี่น้อง เออเห็ดแล้ว
อะ
ขอบคุณนะดาจ้า
โอ้ใช้
เอาเฮ็ด
เออเดี๋ยวมันจะมีน้ำเสียเข้าไป
เออเบาดังๆลูกเบาดังๆขอบคุณหลายๆขอบคุณนะลุง
เออ มันก็สิหมดนี่สิ
เอาเอาเบาดังๆลูก
เออ
เอาเฮ็ด เบาดังๆขอบคุณนะลุงลุงโค
เอาเบิ้งว่าเบิ้งว่าสิปิดคลิปนี่นะ
เอาเบาสิ
เออปิดคลิปดอกสายป่านว่าแต่พี่น้องคลิปนี้สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนี้หลายๆแล้วก็ขอบคุณ
บ๊ายบายเด้อ
พี่ภพเนาะที่ฝากของมาให้บักหลายๆมัน ทุกตลอดเนาะพี่น้อง
ตลอดแน่ดนนะ
แม่น เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี
ได้
สายป่านบ่ว่าว้ายโอ้ยไผหักสายป่านได้บัดนี้
ปลาลูกก็สิบ่ฮัก
บาย บายเขาสิเศร้าหักสายป่าน